มีใครชอบกินโกโก้แบบพี่หมวยบ้างไหม เชื่อไหมว่าเป็นโกโก้แบรนด์เดียวที่พี่หมวยซื้อกินซ้ำบ่อยมากทุกคน คือโดยปกติถ้าเราไปซื้อโกโก้กินข้างนอกหรือว่าเราซื้อมาชงกินเองตามร้านขายทั่วไปอ่ะ มันจะมีน้ำตาล มันจะมีผงอ่าครีมเทียมใช่ปะแต่ของแบรนด์พีพรีมอะโกโก้มีอะ เขาไม่มีครีมไม่มีครีมเทียมแล้วก็ไม่มีน้ำตาลนะคะ เขาใส่ผงน้ำมันมะพร้าวแทนครีมเทียม อันนี้คือเขาใส่ผงน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะทุกคน แล้วประเด็นคือกินแล้วไม่รู้สึกผิดต่อร่างกายนะคะ เพราะเขาไม่มีน้ำตาล แกมันอร่อยมาก มันเข้มข้นมาก เนี่ย แล้วฉันซื้อตุนไว้แบบเยอะมากๆเลยนะทุกคนค่ะ เอามาชงเป็นแบบโกโก้ร้อนกินแบบระหว่างวันเนาะ ถ้าใครที่รู้สึกแบบอยากกินของหวานจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บระหว่างวันนะ นี่เธอชงตรงนี้กินแล้วเธอจะไม่จุ๊บไม่จิ๊บระหว่างวันด้วยหนึ่งซองนะคะหนึ่งห่อเนี่ยให้มาสิบห้าซองทุกคน ตอนนี้เหลือแค่สามร้อยสามสิบเอ็ดบาทหรือสามร้อยสี่สิบบาทเนี่ยพี่หมวยไม่แน่ใจเพราะแต่ละคนมันจะได้คูปองส่วนลดไม่เท่ากันทุกคนลองกดเข้าไปดูในตะกร้านะคะ